สวัสดีค่ะพ่ออุทิศกับแม่พิมพ์ มื้อนี้ก็สิไปนาเนาะค่ะเนาะ พอดีคุณตาชายเพิ่นว่าเพิ่นฝันดีแล้ว สิโทรไปเว้าสู่ฟังอยู่นาเด้อค่ะ มาฟังนำกันเนาะค่ะเนาะ
ฝันฝันว่าจังไดตา พอไม่ก็น่ะ
ฝันฝันว่าอีขวัญก็ยังว่ามันนั่นอ้อมันห้องอยู่ว่ามันเขาผิดกันสันเด้
แต่ว่าให้นี่
เออมันห้องมันละเต้นเสียงเต้นตึกตึกยังมันห้องเออเออเอออยู่น่ะ อ่ะเอาฟังอย่างเงี้ยเนาะว่า เขาด่ากันนั่นนี่ก็เลยย่างไปเบิ่งมันผิดกันบ่ได้หน่อยมื้อนี้ว่าซั่นได้ย่างไปย่างพอดีผ่านไปมันเต้นอยู่อันวันซ้ำได้หน่อยนะ
อืม
ย่างไปแล้วเต้นกอดข้อปั๊บเลยนะกอดข้อล็อกข้อเลยเออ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 อยู่เสร็จนะ มันเลยห้องมาว่าไงเบี้ยไงเบี้ยเอาแต่เอาเงินมาห้าสิบห้าสิบนะเอามาเลยห้าสิบห้าสิบนะ
อืม
บาดนั้นกอดข้อแนนเขาแนนเขาว่ะ กูจะล้อมกูจะล้อมว่างนะว่างนะมันก็บ่ว่างนะงานเขาแนนก็ข้อคือแจ้งแจ้งเสด็จกันหมดงานไงโอ้ปั่นตัว จะว่าเป็นอะไร
อ๋อมันก็จะเป็นหาศูนย์นี่ตัว สิเป็นอีหยัง
ชาวบ้านเนี่ย ศูนย์หารก็คือออกไปไปแล้วแล้วก็ออกหาศูนย์เนี่ย จอกันแต่ตอนนี้
หาหนึ่งปู
<laughs> ผีบอกหอนคนบอกขึ้นบ่
<laughs> หาหนึ่ง
หานี่ก็คืออยู่แล้วเนาะ
เนาะหาหนึ่ง
อ่า
คือว่ามื้อเช้านี่ตาสาเว้าอีหยังว่าอันปูปูหยังก็เว้าสู่ฟังเว้า
ปู ปูปูมาปูมา
ปูมา
ปูมาว่าอัน
เออ
ว่าหยังว่าสาอันเสียสารถแมคโครนี่ว่าสิเอา หินไปเพิ่นเศร้าหารถ ประสันเพิ่นเลยได้ว่า เศร้าหารถจังได้สิบหารถว่าซั่นสามันก็บ่ปากเลยนะ บ่แม่นเพิ่นบอกเลขบ่ซั่นนี่
เออหารถเตีย
เออสิบห้ารถว่าซั่น
ว่าก็คืออยู่แล้วละหนึ่งเนาะศูนย์อาจจะเป็นหนึ่งก็ได้นะ
เอ
แม่นจ้ะ
อ
เพราะไอ้ขวนมันกอดข้อนะล็อกข้อนะมือข้างนี่ล็อกต้นกับเต้นอยู่แต่เออเออเออเจ๊ ใหญ่เลี้ยงเอาเงินมาเอาเงินมา ห้าสิบห้าสิบเอาเงินมาห้าสิบว่าซั่นแต่ถอนมาห้าสิบวางเดี๋ยวนะ
เอ อ ถือแล้วก็สั่นอะถือแล้ว
จังหวะมันจะเป็นอะไรสักเนี่ย
ศูนย์กับหนึ่ง
แต่ว่ามันบ่ฝันมาจากเทียบเนี่ยฝันนะแล้วก็บ่ฝัน
อืม
เมื่อมาอ่านว่าจะแก้ดูบ้างจะว่าว่ามันนั่นมาฝันที่หลังอีกว่าจะเล่นเลขหลายโตที่ว่าแต่ได้ว่า ได้บ่เว้าแต่แน่
ครับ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 โอเคโอเคโอเคตา
จะ
หาศูนย์นี่แหละครับว่าซั่น
จะจะว่าคนสื่อแล้วเราสื่อตัวนี้รัฐว่าได้ใบเดียวว่าซั่น
มันจะได้แบ่งกับลุงมนตรีตัวสั่น
<laughs>
ว่าได้ใบเดียวว่าซั่น
ศูนย์กับหนึ่งตัวเดียวกัน
หาไปก็บ่ได้
<laughs> ก็มาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพระอุทิศแม่พิมพ์มีโชคด้วยจ้ะ มื้อนี้พากันออกมาให้มาหน้าเนาะค่ะ เอฟ ซี
เอออยู่หน้านี่อยู่หน้านี่
มาแล้วว่าจังไดปู่โทรมาเว้าเรื่องเลขให้ฟัง ฝัน
จังสลาตาจังสลาเดี๋ยวสิซื้อล่องเบิ่ง ถ้ามันถือ
ฝันว่าเขาห้องบอกว่าเลขออกแล้วเพิ่นว่า
ครับครับครับ
หาศูนย์หาศูนย์เต้นกอดข้อปูอยู่ถูกไผ่เพิ่นเนาะค่ะ ก็เลยพากันว่าอัน หาศูนย์หาหนึ่งมันตัวเดียวกันเนาะหนึ่งกับศูนย์ตัวเดียวกันค่ะ เนาะบ่แม่นสิโศกนำกันบ่เนาะบาทนี่
นี่ล่ะ พ่อใหญ่เพิ่นโทรมาบอกหนึ่งหั่น เพิ่นฝันดีแล้ว ฝันว่าอั่น หลานหยังเกาะ ลูกไผ่เพิ่น ลูกไผ่เพิ่นมาอัน กอดข้ออันเอาเงินอิหยังอันกับอันปลาเวียงอิหยังว่าเลขอิหยัง
เลขออกแล้ว
เอาเงินน้ำปลาเวียงเออเอาเงินน้ำปลาเวียงมาห้าสิบบาทห้าสิบบาทว่าซั่นเพิ่นว่า
กอดข้อปูลูกไผ่
มันเขาสิข่าวบ่คือหยังเขาสิข่าวมุ่น
เขาสิขาวมุ่น <laughs> อีขวัญอีขวัญอยู่แล้ววะ นี่เด้อค่ะ
หาศูนย์ แต่ว่าก็หาศูนย์กับหาหนึ่งมันก็แปรไปนำกันนั่นล่ะ
ก็เลย เพราะว่าเลขศูนย์กับเลขหนึ่งตัวเดียวกันเด้อค่ะ เอาให้ดีโชคได้ลาภน้ำปูเฮาเด้อโทรมาบอกสู่ฟังก็ให้มันหมานสุกๆเนาะพอทินเนาะ
นี่ละมงสีโศกมาทงหน้าก็ได้ดอกคันยามมันสิได้
มาบอกเลขอยู่ตรงหน้าจะหมานหลดเด้พากันมาหน้าปูก็โทรมาบอกเลขมาเว้าสู่ฟัง งวดนี้บ่ทันได้ไปเอาคลิปปูเฮาแต่ว่าปูโทรมาหาเด้อจ้ะให้โชคหมานร่ำรวยนำกันทุกคนเด้อค่ะ
รวยๆรวยๆรวยๆนำกัน
งวดสิมานี่หนึ่งเมษาหกห้าเด้อจ้ะ
นี่ล่ะ เขารับผิดชอบให้เฮากันนี่เขาว่าเขาสิเคลียร์ให้
ต้มน้ำใหม่อยู่หน้าค่ะ
เขาบ่รับผิดชอบให้ การเรียนพี่น้องถือว่าเอาคืออันให้ผู้อื่นก็คือบ่ให้ให้เจ้าของ
สำหรับมื้อนี้ก็ซ้ำนี้ก็เนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ